เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว
ติดแล้วนะ
โอ้ย
โอ้ย
โอ้ย แต่ช้าไง แปบล้วนเลยตะเพียนไปไหนแล้วเนี่ย โดนขยงโดนปลาแปบนะครับเอ่อแย่งหน่อยแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราตามหา อืมตะเพียนข้างบ่อกุ้ง
สวัสดีค่ะ
ครับ
ยินดีต้อนรับ เอฟ ซี นะครับข่าวสู่
เด็ก
เด็ก
Channel
ตกปลา
ตกปลา
วันนี้เราอยู่ที่
บ่อพี่ต่องครับ
นะสุพรรณบุรีสองพี่น้องนะครับก็เออพี่ต๋องบอกว่านี่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่นี้พี่ต๋องบอกว่าเออระหว่างที่เขาเลี้ยงกุ้งอยู่นั้นเขาก็จะชอบเอาอาหารกุ้งเงี้ยโยนแล้วมันมีปลาอะไร
ตะ
ตะตะ
ตะ
ตะ
ตะโกก
โอ้ยตะเพียน มาเป็นฝูงเลยครับก็เลยเรียกเด็กตกปลานะครับมาถ่ายคลิปวิดีโอ
ครับ
เพราะว่าเขารู้ว่าช่วงที่ผ่านมาพวกเราแบบโอ้ตกอะไรก็แห้วไปหมดนะคือยกเว้นบุญน่ะแต่ว่าอีกคนนึงเราไม่อยากจะเอ่ยชื่อ
ใช่
พี่ต๋องเลยบอกว่ามาหมายนี้เหอะสงสารน้องเขาตกแล้วไม่ได้
มันไม่
โอเคค่ะ
อ้าวไม่
ถ้าวันนี้ไม่ได้อีกนะ
ไม่ไม่เถียงไม่อะไรเลยเหรอ
เหนื่อย
ถ้าวันนี้แห้วนะ ไม่ต้องแล้วไม่ต้องถ่ายคลิปแล้ว
โอเค
นี่เลยคุมหัวกับบ้าน
เออ อืม
เออเรื่อง
ไป
เกตเกต
เมื่อกี้ลองอ่อยไป
อ่ะ
โอ้ยตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
น้ำวนเลย
ยังไงเนี่ยใช่เหรอ
เออน้ำน้ำวนจริงน้ำวนวนจริง
จริงเหรอ เมื่อวานก็แห้วนะครับวันนี้จะแห้วไหม เมื่อวานไม่ได้คลิป
ดำ
ดีก่อนได้ปูด ดูทรงแล้วบุญน่าจะแบกอีกอะเพราะช่วงนี้เขาไม่เอาอะไรเลยอะบุญ
คนไหน
เนี่ย เมื่อวานนี้ทั้งวันยัง ไม่ได้ป่า
แล้วแต่ใช่ห้าไม่บายหกร้อย
รู้ได้ไง
เอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ต่อแล้วต่อแล้ว
ติดแล้วนะ
โอ้ย โอ
โอ้ย
้ ย แต่ช้าไง
เดี๋ยวโอ้ยเดี๋ยวโอ้ย
ยกขาทำไมไม่เข้าใจ
มันเหยียดเป็นเหยียด
ใครจะได้ตัวแรกก่อนกันเฮ้ยบุญบุญติดว่ะ ปลาอะไรอ่ะ ปลาทางแหง แต้มแรกครับ ไม่ใช่ปลาตะเพียนละอันนี้เป็นปลา
เออปลาปลาเลยนะ
ปลาแปบเอ้าเอ้า โอ้ยไม่รู้จะพูดคำไหนกับมันเลย
เออใช่ปลาปลาก็ไม่เอา ทำไมคลิปนี้เหนื่อยจังวะ
เหนื่อยกับปลา
เหนื่อยกับพี่แหละ
<laughs> ทำไมอ่ะ
ปลาหลุดกระชังไปแล้ว
แต่ละคน
แต่ละคน <laughs> เร่งเหลือเกิน ก็หลังๆเราไม่เอาอะไรเลยอ่ะพี่ก็ต้องแบบบีบเราไงให้มันแบบ เออได้ผลงานหน่อยเนี่ยมาแล้วนี่ไงโอ้ก็นี่ไงที่พี่บีบไงมันทำให้เราได้ปลาขึ้นมาถูกไหม มองบน <laughs> นี่อันนี้คือสิ่งที่เราตามหาแต่อาจจะโดนขยงโดนปลาแปบนะครับเอ่อแย่งหน่อยแต่ว่านี่คือสิ่งที่เราตามหา อืมตะเพียนข้างบ่อกุ้ง เฮ้ยเดี๋ยวเมื่อกี้อะไรอ่ะเราตกแบบไหนพี่ลืมดู
เกี่ยวอาหารค่ะ
เกี่ยวอาหารเม็ด
ไปแอบลักอาหารเม็ดเขามาแช่
อาหารที่เขากินทุกวันพี่ต๋องโยนให้บ่อยก็คือเอามาแช่น้ำแล้วก็เกี่ยวตัวเบ็ดเลย นะครับ นี่ไงโอ้โหบุญก็ทำได้ อะโถ
สุดยอด
นะเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่เป็นเทคนิคขั้นเบื้องต้น
ใช่
คนที่ทำได้ก็คือเป็นคนที่แบบ
นูบอะ
นิวบี้อ่ะเออ
นูบอะนูบอะเขาเรียกเขาเรียกนูบ
เออนูบอ่ะ เออนั่นแหละเนี่ยมาเรื่อยๆครับ จริงไหมหมิวมีอะไรเถียงไหม อันนี้คือยังไง
เดี๋ยวเราจะลองฟาดลงน้ำดูค่ะ
อืมใช้ชิงหลิว
เหมือนที่ เหมือนที่ไปตกที่ไหน
นี่ปลาแปบก็ยังกินครับเทคนิคนี้ ปลาแปบก็อร่อยใช่ไหม ทำอะไร
ทอด แต่ว่าตัวมันจะมีกลิ่นใช่ปะ
อันนี้เกี่ยวให้เบ็ดโผล่เลยใช่ไหม บางคนนะครับบอกว่าเกี่ยวให้เบ็ดโผล่ปลาไม่กินปลาเห็นเบ็ดนะครับเนี่ย
การตกปลา
มีคนบอกว่าการตกปลาคือการพักผ่อนเราคิดเห็นยังไง
ไม่จริงค่ะ
ทำไม
เครียดแล้วหัวร้อนค่ะ
<laughs> เราอย่าไปคาดหวังสิ ให้พี่คาดหวังคนเดียวพอ <laughs> ให้พี่กับ F เอฟ ซี อะไรเงี้ยคาดหวัง เอฟ ซี จะว่าไงเราไม่ต้องมาสนใจ ใครจะชิงใครจะชังมันก็ช่างหัวเขา ไม่ได้ถ่าย <laughs> sorry
สวยด้วย
พอถ่ายไม่ได้วัดหลุดวัดหลุดประมาณแปดสิบกว่ารอบครับ โอ้ ปลาแปบก็เยอะเนาะ สลับกันเลยอ่ะปลาแปบปลาตะเพียนปลาแปบปลาตะเพียน
เหมือนแล้วแต่ ไอ้ปลาแปบจะเจอจะไวกว่า หนึ่งสอง ตอนกินแล้วก็เรื่อยๆ โอ้โห
อื้อหือลงปุ๊บกินปั๊บ ปลาแปบอีกแล้ว
ตั้งแต่ คือมันดูดวุบหรือปะ
อืมขนาดปากมัน เล็กใช่ไหม
เห็นปะ
อืม พยายามสร้าง action ให้มัน
เรือลงไม่ไป
แปบล้วนเลยตะเพียนไปไหนแล้วเนี่ย โอ้หลายตัวแล้วนะ เป็นสิบสิบ โอ้โห ขึ้นมาก็ปลาแปบหมดเลยครับสิบตัวล่าสุดนี่ปลาแปบเกือบหมดเลยนะ ตะเพียนเริ่มไม่มาแล้ว ปลาพวกนี้นี่ถ้ามันกระจายนะครับมันโอ้โหมันถือว่า กินอาหารแบบดุมากแหละที่ผิวน้ำตอนนี้คือปลาแปบล้วนเลย เป็นลักษณะคล้ายๆกับปลาซิวนะครับแต่ตัวเขาจะใหญ่กว่า จริงๆแล้วปลาแปบเนี่ยตามข้อมูลเนี่ยคือเป็นปลากินเนื้อนะ แต่ว่าเขาไม่ได้กินเนื้อแบบสัตว์อะไรใหญ่ๆขนาดนั้นก็คือเป็นปลาแบบกินแมลงกินกุ้งฝอยอย่างเงี้ย แข่งตกปลาแปบกันไหม สองคนใครแพ้คาบปลาแปบ
ผมวัดไปโอ้โห
<laughs> เอาเอาปากคาบปลาแปบไว้
วัดไม่เคยติดเลย
น่าจะต้องมีอ้วกอ่ะ <laughs> โอ้ยลงปุ๊บ
กินปั๊บ
ลงปั๊บ
กินปุ๊บ
ลงปุ๊บปั๊บปั๊บ
ลงปุ๊บปุ๊บ
อื้อหือ เริ่มจับจุดได้ โอ้โหเป็นไงชิวจัดครับ อนาคตเขานะฮะตอนแก่นะครับก็น่าจะนั่งตกปลาอยู่ริมคลอง
ใช่
อืม คุย
งานแจ็คเลยพี่เหมียว
มันหมดยุคเราแล้วหนู
หมิวเมมี่สมเด็จ
แก่กันหมดแล้ว
อ่ะแล้วไก่อ่ะอืม
อ่ะอันนี้ครับปลารวมนะครับ ก็มีตะเพียน เป็นส่วนน้อยนะครับ ส่วนใหญ่เป็นปลาแปบนะครับ ผมก็ทอดกับกรอบอร่อยมาก
แมน
นะขอบคุณพี่ต๋องด้วยนะครับ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่
ครับ
ก็คลิปนี้เป็นคลิปที่ฟอร์มเขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง ภูมิใจมากเลยใช่ไหม <laughs> โอเค ก็คลิปนี้ไปก่อนแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
ใครมีหมายเด็ดบอกด้วยครับ ตอนนี้ขาดแคลนเหลือเกิน